วันนี้มาทานข้าวเช้าที่แม็กนะครับ สั่งโจ๊กไก่ไป เดี๋ยวลองมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สั่งฮัทบาวไปด้วย ชุดใหญ่ ชุดนี้ 89 บาทนะครับ เป็นโจ๊กปาท่องโก๋แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว คุ้มมาก มีพริกไทยแถมด้วย
นี่จะใส่
อันนี้ภรรยาใส่ปาท่องโก๋ด้วยนะครับ ปาท่องโก๋เป็นไงฮะ
อืม
โอเค
นุ่มอร่อยอะ
เป็น double sausage McMuffin นะครับ เป็นไงบ้าง
อืม แป้งนุ่มดีนะแป้ง
นี่นะครับ ด้านใน
เค็มๆ
double คือเนื้อ2ชิ้น มีไข่แล้วก็มีชีสด้วย ในชุดมี hash brown มาด้วยนะครับ hash brown ดิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง GodPelero